รู้3สิ่งนี้คุณสนุกกับการหาเงินได้เพิ่มขึ้นจริงๆนะคะ มีหลายคนนะคะที่มองว่าการหาเงินเป็นเรื่องของอาชีพ เป็นเรื่องของการทำงาน เป็นเรื่องตอกบัตรเข้าออก เป็นเรื่องของการไฟท์เป็นเรื่องของการต่อสู้ อาจารย์มันมองว่ามันก็เป็นเรื่องจริงส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าทั้งนี้เนี่ยเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นหนี้เป็นสินมีเงินใช้ไม่พอหรือว่าเรามีดีลที่ต้องจ่ายไม่สมควรเอามาเป็นความทุกข์ให้กับตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งตัวเราเนี่ยอาจจะไปสร้างความทุกข์ทางใจให้กับตัวเองโดยการไปบิวว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง special เป็นเรื่องยาก คุณก็เลยเครียดเรื่องการเงินและทำให้การเงินหายากขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ รู้ข้อที่1ก็คือทำเรื่องเงินให้เป็นความสุขและความสนุก และคุณจะค้นพบว่าเงินหลั่งไหลมาหาคุณง่ายขึ้นสะดวกขึ้นถึงแม้คุณบอกว่าฉันมีงานประจำฉันมีเงินเดือนที่แน่นอน ฉันขายของฉันมีเงินที่แน่นอน หรือว่ามีข้อจำกัดต่างๆ แต่เมื่อคุณสนุกและมีความสุขเมื่อคิดถึงเงิน สนุกและมีความสุขเมื่อทำงานได้ take action โลกใบนี้จะจ่ายคุณมา โดยการที่จะหาลู่ทางหรือโอกาสให้คุณได้เงินจำนวนนั้นจำนวนนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะคะ ให้อิสระกับตัวเองนิดนึง สนุกและมีความสุขกับเงิน จะทำให้เงินหลั่งไหลมาหาคุณทุกทิศทางอย่างไม่มีเหตุผลค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่สนุกและมีความสุขกับเงินเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ชอบมองนู่นมองนี่เป็นแนวสร้างสรรค์ไปหมด ก็เลยทำให้เกิดโอกาสทางด้านเงินเขาอย่างไม่ต้องสงสัยค่ะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์แต่คือวิทยาศาสตร์ว่าเมื่อคุณลงทุนที่จะโฟกัสอะไรบางอย่าง สิ่งนั้นย่อมหลั่งไหลมาหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่1ผ่านไหมคะ มีความสุขและสนุกกับความรู้สึกที่ว่ามีเงินเข้านะ ก็มันไม่มีเงินเข้า ต้องมีความสุขก่อน เดี๋ยวเงินเข้านะคะ 2 ไม่คิดว่าตัวเองไม่มีความสามารถ ไม่คิดว่าตัวเองไม่มีค่า ไม่คิดว่าตัวเองไม่คู่ควร แต่คุณต้องคิดว่าตัวเองมีค่า มีความสามารถและคู่ควร คนที่จำกัดการเงินตัวเองลึกๆแล้วอ่ะจะมีความรู้สึกว่าฉันไม่ต้องแข่งกับใคร ฉันสามารถทนกับบรรยากาศนี้ได้ ฉันทนกับเงินจำนวนนี้ได้ ก็เลยทำให้เขานั้นย่ำอยู่กับที่และมีเงินจำนวนเท่าเดิม ก็คือไม่ค่อยพอใช้ เป็นหนี้เป็นสินอะไรแบบนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย mindset ตรงนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ คือฉันคู่ควรกับเงินทุกจำนวน ฉันเป็นคนฉลาด ฉันเป็นคนเก่ง ฉันเป็นคนที่มีความสามารถ ตรงเนี้ยก็จะทำให้คุณนั้นเพิ่มพูนอำนาจการเงินขึ้น มีเงินไหลมามากขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นดูเบาตัวเองไม่ได้เลยนะ เราเป็นคนที่มีศักยภาพสูงมาก ท้ายที่สุดแล้วนะคะ ชีวิตเราเป็นไปตามสิ่งที่เราคิด ชีวิตเราเป็นไปตามสิ่งที่เราพูด ชีวิตเราเป็นไปตามสิ่งที่เราลงมือเป็นลงมือเลือก วันนี้คุณเลือกลงมือเป็นอะไร คุณเลือกลงมือที่จะเป็นคนที่จน มีเงินไม่พอใช้ อ๋อฉันไปเที่ยวไม่ได้หรอกยังเป็นหนี้อยู่เลย ฉันซื้ออันนี้ไม่ได้หรอก ฉันยังมีเงินน้อยอยู่เลย แล้วก็ห่วงคนอื่นมากเกินไป แต่ว่าไม่รักตัวเอง อันเนี้ยไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณต้องมาโฟกัสตัวเองว่า แน่นอนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเติมเต็มบางอย่างให้กับตัวเอง เมื่อนั้นชีวิตเราก็จะแตกต่างไปจากเดิม เพราะฉะนั้นทั้ง3 mindset ตรงเนี้ย3ผ่านไหมคะ ประเด็นชีวิตของเรามีเท่านี้เองค่ะ อย่าปล่อยให้อารมณ์ไม่ดี ความเครียด ความคิดที่ท้อใจว่าตัวเอง การรู้สึกว่าเราไม่คู่ควรนั้นมาเบรกหรือปิดกั้นการเงินของคุณนะคะ สิ่งที่ทำให้เราถูกบล็อกการเงินก็คือความคิดเราเอง สิ่งที่ทำให้เรานั้นไม่ไปถึงความฝันของเรา ก็เพราะว่าเราตัดสินใจเองว่าฉันทำไม่ได้ คนที่ประสบความสำเร็จเขาจะเชื่อว่าเขาทำได้ และเมื่อเขาเชื่อว่าเขาทำได้ เขาจะมีความพยายามในการทำทุกอย่างในสิ่งที่เขาเชื่อว่าเขาทำได้ แต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จ เบื้องลึกแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่มีค่าไม่คู่ควรไม่เก่งและไม่มีความสุขกับเรื่องเงินใช่ไหมคะเขาก็จะไม่มีความพยายามที่จะกระตือรือร้นเพื่อให้ได้เงินจำนวนนั้นต้องมาเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณต้องเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่นะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนดี คุณคู่ควรที่จะมีความสุขนะคะ ใจของเราเนี่ยเปิดนะคะอิสระให้กับการเงินที่หลั่งไหลเข้ามาทุกทิศทาง เงินที่เข้ามาทุกสกุลในโลกใบนี้ เงินที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างมีเหตุผล สนุก enjoy กับการหาเงิน เชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองนะคะ และเป็นคนที่เปิดโอกาสตัวเองเนี่ยให้มีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาอยู่เสมอนะคะ เงินก้อนเก่าไม่จากไป เงินก้อนใหม่ไม่เข้า ประสบการณ์เก่าที่ผ่านไป เป็นเพียงแค่ประสบการณ์ที่ทำให้เราแกร่งขึ้น เก่งขึ้น และเป็นเพชรแท้ เพราะฉะนั้นอะไรที่มากระทบเราจะส่งเราไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเสมอ อย่าว่าตัวเองนะคะ คนอื่นไม่ให้โอกาสเราไม่เศร้าเท่าเราไม่ให้โอกาสตัวเอง รักตัวเองให้มาก ขอบคุณตัวเองให้เยอะ สำนึกรู้บุญคุณในเงิน แล้วชีวิตคุณจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์พูนสุขในชีวิตค่ะ ส่วนใครอยากที่จะสนิทชิดเชื้อนะคะกับเงินมากกว่านั้น อาจารย์เปิ้ลมีคอร์สล้างสมองรวยทักมาที่ inbox แฟนเพจ Facebook ของอาจารย์เปิ้ลนะคะ รับรองเลยค่ะว่าคุณจะมี mindset ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะรวมถึงหนังสือที่สุดยอดมากๆเลยคือพลังคำพูด มาใช้พลังคำพูดในการเรียกเงินกันเถอะค่ะ คุณเก่งค่ะ คุณสามารถทำได้นะคะ ไม่มีอะไรที่คุณผ่านไม่ได้ สู้ๆค่ะ อาจารย์เปิ้ลเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ เงินเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะ